สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ โดยในส่วนนี้นะคะ เราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในต่างประเทศค่ะ ในส่วนของหน่วยงานด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยนี้นะคะ โดยจะมีในส่วนของกระทรวงแรงงานค่ะ ซึ่งกระทรวงแรงงานเนี่ยถือว่าเป็นองค์กรหลักในการบริหารแรงงานพัฒนาประชากรให้มีงานทำนะคะ และมีศักยภาพในการสนับสนุนขีดความสามารถในการแข่งขัน มีหลักประกันมั่นคงและคุณภาพชีวิตที่ดี นอกจากนี้ค่ะ ยังมีหน้าที่โดยตรงในการดูแลความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้าง และให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับการใช้แรงงาน หน่วยงานหลักที่รับผิดชอบนั่นก็คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งเน้นในด้านการป้องกันอันตรายจากการทำงาน และสำนักงานประกันสังคม ซึ่งมีบทบาทในการจ่ายค่าทดแทน การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ผู้ปฏิบัติงาน ที่ประสบอันตรายจากการทำงาน เช่น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สำนักงานประกันสังคมค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นหน่วยงานในสังกัดที่ดูแลงานความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมนะคะ นั่นก็คือกรมโรงงานอุตสาหกรรม และการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ซึ่งจะเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบสุขภาพของประชาชน โดยหน่วยงานนี้นะคะ จะมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพอนามัย การป้องกัน ควบคุม และรักษาโรคภัย การฟื้นฟูสมรรถภาพของประชาชน และมีบทบาทในงานอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ทั้งในงานทางด้านวิชาการ และงานให้บริการรักษาพยาบาล ผู้ป่วยที่บาดเจ็บ หรือเจ็บป่วยจากการทำงาน หน่วยงานในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ อย่างเช่น กรมควบคุมโรค กรมอนามัยค่ะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งก็จะมีหน่วยงานที่สังกัดคอยดูแลเกี่ยวกับงานทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ นั่นก็คือกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งกรมควบคุมมลพิษก็จะทำหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานคุณภาพสิ่งแวดล้อม และมาตรฐานควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิดค่ะ กระทรวงมหาดไทยนะคะ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็จะมีหน่วยงานนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับงานทางด้านอาชีวนามัยและความปลอดภัยนั่นก็คือ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ หรือเราจะรู้จักกันดีในชื่อว่าปภ.นะคะ โดยปภ.จะมีภารกิจเกี่ยวกับการจัดทำแผนแม่บท วางมาตรการส่งเสริมสนับสนุนการป้องกัน บรรเทาและฟื้นฟู จากสาธารณภัยต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในประเทศค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นหน่วยงานด้าน ความปลอดภัยอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมในต่างประเทศค่ะ โดยหน่วยงานหลักๆนะคะ ที่ดำเนินงานเกี่ยวกับงานทางด้านสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยของผู้ประกอบอาชีพในต่างประเทศนี้นะคะ จะมี2หน่วยงานสำคัญนั่นก็คือองค์การอนามัยโลกและองค์การแรงงานระหว่างประเทศค่ะ และอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ ก็จะมีในส่วนของหน่วยงานของประเทศสหรัฐอเมริกา และหน่วยงานของสหราชอาณาจักรค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูหน่วยงานของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ดูแลแล้วก็ป้องกันเกี่ยวกับงานทางด้านอาชีวอนามัยความปลอดภัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ นั่นก็คือ 1 นะคะ สำนักงานบริหารความปลอดภัยและอาชีวอนามัยค่ะ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าโอชานะคะ 2 สถาบันความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติค่ะ หรือเราจะเรียกว่านายออชหรือว่านายอาชก็ได้นะคะ 3 สมาคมนักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมภาครัฐบาลแห่งสหรัฐอเมริกาค่ะ หรือเราจะเรียกว่า ACGIH นะคะ 4 องค์กรพิทักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เราจะเรียกว่า EPA ค่ะ สำหรับหน่วยงานของสหราชอาณาจักรนะคะ จะมีสำคัญสำคัญนั่นก็คือ 1 นะคะ คณะกรรมาธิการสุขภาพและความปลอดภัยในการทำงานค่ะ หรือเราจะเรียกย่อๆว่า HSC ค่ะ 2 คณะกรรมการบริหารสุขภาพและความปลอดภัยในการทำงานค่ะ ซึ่งเราเรียกชื่อย่อว่า HSE ค่ะ 3. กระทรวงสิ่งแวดล้อมอาหารและกิจการชนบทของสหราชอาณาจักรค่ะ หรือเราจะเรียกสั้นๆว่า DEFRA ค่ะ โดยหน่วยงานของต่างประเทศนะคะ ทั้งของสหรัฐอเมริกา และก็ของสหราชอาณาจักรนี้นะคะ ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะในประเทศไทย เนื่องจากว่าในสถานประกอบกิจการบางแห่งค่ะ มีการนำในส่วนของมาตรฐานของต่างประเทศเนี่ยมาใช้ในการดูแลลูกจ้างในสถานประกอบกิจการควบคู่ไปกับการใช้กฎหมายของประเทศไทยค่ะ เพื่อให้ตัวของลูกจ้างนะคะ รวมถึงสถานประกอบกิจการเนี่ยได้ให้ความสนใจแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับ สุขภาพอนามัยของลูกจ้างให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานค่ะ เราจะเห็นว่านะคะใน หัวข้อเรื่องนี้นะคะมีความสำคัญนอกจากที่นักศึกษาเนี่ยจะได้ทราบเกี่ยวกับลำดับศักดิ์ของกฎหมายต่างๆ รวมถึงการออกกฎหมายว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของอาชีวอนามัยความปลอดภัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ทั้งของประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าเรามีการประยุกต์ใช้นะคะ กฎหมายต่างๆนะคะ โดยแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะมีการออกกฎหมายต่างๆ มาให้เราได้ดำเนินการแล้วก็ปฏิบัติตามเพื่อให้การคุ้มครองแรงงานนะคะ รวมถึงเพื่อให้นายจ้างเนี่ยสามารถที่จะดูแลลูกจ้างได้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยได้มีสุขภาพอนามัยที่ดีค่ะ